สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะ ในเสาร์ของวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ที่ตลาดนัดชมภูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมื้อนี้อากาศเย็นแล้วนะคะร้อยเอ็ดเฮาอากาศเย็น เจ็ดโมงแล้วนะคะนี่ พุดรถงัวเต็มเลย รถงัวเต็มเลยค่ะ
รถไปนี่ไปนอนเก่งกี่โมงจะดำไปแล้ว
สวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าใดนี่ค่ะ
เปิดได้สิบแปดห้าร้อยครับ
สิบแปดห้าร้อยลูกสาวอ๋อพ่อน้องสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นลูกเล่
เอ้าลูกเล่บ่นี่เอาลูกคือตาหักแท้
ร้านตาหักนี่ละ
เอ้าลูกตาหักอีหลีเนาะ
แต่อาทิตย์นึง
แม่มั่นลูกเล่
แม่มันลูกเล่ พ่อขาวมันบ่ค่ะนี่
ครับ
โอ้
ซาโลเล่
พ่อชาโลเล่ ลูกที่เท่าใดเพิ่นราคาห้อย
ลูกแรกครับ
ลูกแรกอืม ห้อยฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าค่ะ
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หกค่ะ
ห้าหกศูนย์ห้าครับ
ห้าหกศูนย์ห้าห้อยยังเนาะจ้า
ไอ้เปียกครับ
ห้อยเปียกงวดจะใส่อ๋อ เดี๋ยวนะคะ อุ้ยคือตาหัก <laughs> คือหนูหน่อย ข้อนี้เท่าไหร่ค่ะ
นี่เปิดไว้สามสิบสองครับ
สามสิบสองลูกสาว ลูกสาวพ่อได้นี่
ไอ้พ่อช็อกโกแลตครับ
โอ้แดงดีคักเนาะ ป้าดแดงค่ะค่ะ ลูกสาวช็อกโกแลตนะคะจักจักได้พ่อเดือนไปสามเดือนแล้ว
ยี่สิบเก้าสิงหา
ยี่สิบเก้าสิงหา แม่เพิ่นลูกที่เท่าใดล่ะคะได้ลูกจักโตแล้ว
ตัวที่สอง
อ๋อนี่ตัวที่สองนะยังสดอยู่เนาะ อ๋อ แม่แบบโครงสร้างไงลูกคนงามอยู่เลยค่ะงาม
ไปอยู่แดดเตรียม
เออ มีมันโฮมซื่อๆเนาะ
คือเล่นคือจะง้อดำ
ต้นประดำด้วยนี่สีมันงามอยู่ ค่ะ สามสิบสองค่ะตัวนี้แม่ก็สิสูงประมาณร้อยห้าสิบได้อยู่ดอกเนาะ
สี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ดอ๋อค่ะ
สี่สิบเจ็ดไว้ก่อน
อ่าค่ะ งัวอยู่ไสก็ค่ะหอยเปียก
มาต้านอำเภอหนองพอกครับ
น้องพอกส่งจักกิโลค่ะหอย
ตรงพี่ลอยโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโล ค่ะ
ต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้อยู่ประกันตำหนิสากลเนาะค่ะห้อย ขอบคุณค่ะอันนี้ของไผ่สนามแม่นี่ ของพ่อน้อมบ่ว่ามื้อนี้พ่อน้อมแล้วคือได้เอา เพราะว่าของพ่อเบอร์ไปเท่าไหร่นี่
นี่เปิดเศร้าหา
อ๋อเศร้าหาแม่ลูก ลูกที่เท่าไหร่แล้วคะพ่อ
ที่สอง
ลูกสองท้องบ่ดันทองขึ้นใหญ่อังลัง
เป็นแนวนี้เองคนหนึ่ง
โอ้เพิ่นเป็นส้งอ่างกระทะ โอ้เศร้าหานั่นนี่
เศร้าหา
โอ้ งามเนาะตัวนั้นตะหักคักขึ้นหนูน้อย <laughs>
ของแตกดีต้องดีหรอก
พ่อพ่อมาจากโต
ภาษามัน
นี่บ่โอ้พุ่นน่ะสมพ่ออยู่ว่าพ่อคือเอางัวนี่มานี่งัวงามพ่อก็เอามาอยู่เอามานำกัน
แม่
นี่บ่ตัวนี้แม่นบ่นี่
พี่พี่ครับ
โอ้คืองามแต่
เท่าไหร่นะครับนี่ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ของผมอยู่
<laughs> กูเอ้ามีหอดกูขีบเข้ามาบ่นี่
ต้องต้องหาเดียน
อ๋อนี่ท้องห้าเดือนแล้วบ่
ครับ
เอ้างัวจักปีคือได้
เขาสองปีละ
อ๋อ
ปีกว่า
อ๋องัวสาวท้องห้าเดือน
ผู้สาวทำน้อยเอาหัวแล้วว่า
สาวโอ้ย <laughs> สามสิบห้าแล้วตัวนั้นตัวนี้สูงเท่าไหร่พ่อ
สามหาครับ เนี่ย
แม่น
ก็ได้วัดดิ
บ่ได้วัดเข้าข้าวก็สิร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบพุ่นละ
นั่นแหละ
แม่นบ่
ครับครับ
แล้วอีกตัวนึงเด้พ่อ
นั่นมั่วเขา
นี่บ่แม่นบ่แต่ใจของพ่อเขาว่ามีสามตัว
นี่ครับแม่ลูกเลย
อ๋อตัวนี้สามสิบห้าตัวนั้นเศร้าหาเนาะพ่อพ่อน้องฝากบัวโทษนะคะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ค่ะ
หกหาหนึ่ง
หกห้าหนึ่งค่ะ
สามสามหกแปด
สามสามหกแปดพ่อหนอมบัวงามส่งฟรีร้อยกิโล
ครับครับ ครับ
<laughs> รับประกันตำหนิสากลนะคะ
ครับ ครับครับ
ขอกฟาร์มอยู่ไสก่อนพ่อ
ฮะ
ขอกฟาร์มพ่ออยู่ไสก่อน
ป้ามอ่ะ
ค่ะ
อยู่อยู่มาเหยียดพระข้ามครับ
อ๋อค่ะอยู่สารคามอยู่ตำบลขวาวสารคามนะคะผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาพ่อหนอมได้หรือว่าจะไปเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มก็ได้เนาะค่ะเนาะ
อยู่ตำบลขวาวละ ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไปต่อมื้อนี้งัวหลายครั้งเนาะพ่อ
หลายคนมันคนแล้วเขาที่
อ๋อนี่ขนาดเจ็ดโมงกว่าสิเข้าเจ็ดโมงกว่าๆแล้วนะคะสิเข้าเกือบแปดโมงแล้วงัวยังหลายคนยังหลายอยู่เนาะ
แล้วเขาว่าตะเพื่อเสือมัน
อืมการนี่เป็นจังใดพ่อ
นะ
ตลาดเป็นจังใดมื้อนี้
อย่างว่าท่านหูจักคนไข่เนี่ยก็ยังนิ่งๆว่าท่านว่าขึ้นว่าท่านหูจัก
เออขึ้น
แล้วขายดีเป็นงวดเนี่ยงวดนั่นละ
อ๋อขายแม่นนี่มันงัวเนื้อเนาะ
ครับดีงวดเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณพ่อหนอมนะคะ
ครับครับ
ไปค่ะไปต่อต่อค่ะโอ้นี่คืองามแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถามเพิ่นสวัสดีค่ะ
ครับ
ตึดงามค่ะแถบมื้อนี้
งาม
เท่าใดคะนี่
หาหมื่นครับ
เปิดไว้สิบเอ้ยห้าหมื่นนะคะโอ้คืองามค่ะสาวบ่ค่ะคือทองแล้ว
สาวสาวที่แปดเดือน
สิบแปดเดือนโอ้ปัดปัดงามอยู่เด้ <laughs>
ใช่รถ
เบิ่งเบิ่งกกขางป๊าดสาวสิบแปดเดือน ลูกสาวหยังนี่ค่ะ
สามหนึ่งครับ
ป๊าด
ลูกสามหนึ่งนมซี
นมซีนะ
สี่หมื่นกว่า
อย่าสู่ซ้ำเด้อ หน้ากล้องเพิ่นว่าห้าหมื่นแต่ว่าหน้าตลาดเพิ่นว่าสี่หมื่นกว่าเพิ่นว่า อันนี้ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็คันสมมุติว่าจะโทรก็ต้อง
เอาไปล่ามได้
ขอต่อรองนะ
ไปล่ามได้ต่อเปียงได้เก่งเชียว
อ๋อ ไปลามได้เพิ่นว่า
กินเดียวที่
ค่ะเดี๋ยวต้องค่อยขอเบอร์โทรเนาะให้พ่อเลาเบิ่งก่อนเนาะ
เลี้ยงได้น้อย
งามคัก สูงก็สิประมาณร้อยห้าสิบห้าอยู่ดอกร้อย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 ห้าสิบจ้ะค่ะเอาตีซะคร่าวๆร้อยห้าสิบเนาะบ่ทันได้ถามเจ้าของเพิ่นให้เพิ่นคุยกันก่อนเดี๋ยวจั่งสิไปถามเนาะตัวนี้ก็งามเพราะแต่ตัวนี้บ่เห็นเจ้าของเพิ่นเนาะบ่มีเจ้าของวัวงามมื้อนี้งัวหลายคักค่ะ ยืนเรียงกันสากหลาก
นี่นี่มาเบิ่งนมนี่
โอ๊ยมาเบิ่งนมมาเบิ่งนมโอ้ยเอิ้นกันมาเบิ่งนม
นี่ นมฟรีอ่ะ
ค่ะงามค่ะค่ะบ่มีหม้องตีเลยงัวตัวนี้เนาะ
หูความ
หูหูหูเชียงเชียงพ่อ
อืม
เออบ่มีต่อยจักหม้องเลยแม่นบ่พ่อเบิ่งหน้าก็งามหน้าเลางามอีหลีขออนุญาตเด้อค่ะพ่อ
เดี๋ยวนมความ
เออฟันน้ำนม
ทั้งเชียงขวัญ
ต่อรองได้บ่ฮ้อยเพิ่นว่า
ได้ได้
ได้เนาะฝากเบอร์โทรได้บ่คะ
ศูนย์ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าค่ะ
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าค่ะ
สองห้าห้าเก้า
สองห้าห้าเก้าค่ะฮ้อยหยังเนาะจ้า
ไม่รอดครับ
ฮ้อยรอดนะคะส่งจักกิโลคะ
ตรงเอาว่าแล้วต้องว่ากัน
อ๋อการส่งการหาจั่งค่อยว่ากันเนาะค่ะขอบคุณฮ้อยค่ะ ประกันตำหนินำเด้อค่ะฮ้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะผู้ใดสนอกสนใจก็มาคุยเอาโทรหาเอาเนาะค่ะแล้วแต่คุยดอกเพิ่นว่ามันก็งาม สวัสดีค่ะพ่อสายหูตัวนี้เปิดไว้เท่าใดค่ะ
สองหมื่นหกพัน
ยี่สิบหกนะคะอ๋อสาวบ่คะพ่องัวสาวบ่
พ่อแม่ม่านน่ะม่านน่ะ
ท้องท้องจักเดือนเหรอคะ
สองหมื่นหกพันสองหมื่นหกพันเดี๋ยวขึ้นให้อัน
<laughs> ท้องท้องจักเดือน
สี่เดือนเนี่ย
ท้องสี่เดือนเดี๋ยวขอเบิ่งหน้าหน่อยเด้อค่ะเอาโอ้นี่คือคันผู้ใดสายมักสายหูนะคะยี่สิบหกท้องสี่เดือนพ่อผสมอิหยังไว้จ้า
ผสมบามันแล้วหูยาวมันบ่มีบ่
อ๋อ พ่อพ่อซื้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 อพันธุ์มันซื้อหยังไอ้ซื้อซื้อพ่อมัน
ว่าผสมพอพันธุ์ในบ้านแม่น้ำคอก
อ๋อแต่ว่าเป็นบราห์มันเนาะ
เป็นบามันแดงอยู่
อ๋อแต่ว่าเป็นโคมโตเนาะโอ้ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรได้บ่จ้า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามค่ะ
สองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสามค่ะ
แปดแปดแปดเก้าแปด
แปดแปดเก้าแปดค่ะพ่อหยังเนาะจ้า
พอพอศาสตร์
พอซาดงัวอยู่ไสเนาะพ่อ
งัวอยู่อำเภอน้ำมนต์บ่เนี่ย
นามน นามนนี่สาร
กาฬสินธุ์บ่น่ะ
กาฬสินธุ์อ๋อค่ะ อ่าส่งจักกิโลเนาะพ่อส่งบ่นี่คือจั่งใด
ส่งร้อยกิโลขึ้น
อ๋อส่งร้อยกิโลขึ้นนะคะ เกินนั้นจั่งค่อยว่ากันนะคะ ผู้ใดสนอกสนใจหรือมักสายหูนะคะ นี่คือเลียดบราซิลเนาะพ่อ อ่ากะโทรมาคุยกับพ่อได้นะคะ อ่ายี่สิบหกพอแล้วว่าต่อรองก็ต่อรองได้อยู่ดอกพอแล้วว่าเนาะค่ะ
ก็ได้พอ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อมื้อนี้พ่อมาจักโต
เอามาสองตัวขายตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ขายสายหูคือกันนี่บ่
ว่าปลามันตัวนั้น
อืมค่ะ ขอบคุณค่ะ เนาะค่ะ มื้อนี้คืออ๋อไก่ไก่มือเสี่ยงโชคเนาะ หอยปีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบอร์ไว้เท่าใดนี่สาวงามๆนี่
เปิดไปสี่มันสองครับ
สี่สิบสองนะคะ โอ้
ตัวเดียวสิครับแม่ลูก
งามนะคะ
แมนครับ
ตัวเดียวค่ะ
ตัวเดียวที่สอง
ลูกสาวสาวจักเดือนแล้วบู้ห้อย
สี่สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนลงกระดานหลังตรงๆนะคะ
แมนครับ สี่ย่างสิบห้าเดือน
สิบสี่ย่างสิบห้าเดือน สาวลูกอีหยังนี่ค่ะ
ลูกแค่สามหนึ่งครับ
ลูกสามหนึ่งเนาะค่ะ
แมนครับ
เบิ้งแขกเบิ้งเล็บนะคะ เล็บนมก็งามนะคะ นมซีนมงามลองน้ำไตก็มีเนาะ
แมนครับ
เนื้อหนังดีโครงสร้างใดนะคันผู้ใดอยากได้สาวน้อยไปสิบสี่สิบห้าเดือนนี่ไปไว้คอกไว้ฟาร์มเนาะ
แมน
สี่สิบสองนี่เนาะค่ะเนาะ
สี่หมื่นสองพัน
สี่สิบสองค่ะ
ส่งได้ครับ
ต่อรองได้เบิ่งได้ส่งได้ส่งได้ทั่ว
ส่งได้เลยครับ
ทั่วประเทศไทยเลยเพิ่นว่า
ครับ ส่งได้ส่งได้
ส่งได้ทั่วประเทศไทยงามๆค่ะงามอีหลีสีสีซ้ำในกล่องเลยนะคะสีตัวจริงเพิ่นน่ะค่ะบ่ได้เป็นนั่นเอฟเฟกต์กล่องเด้นี่กล่องเสมือนจริงค่ะห้อยฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่งค่ะ
สองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้าค่ะห้อยปี
สุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมิค่ะงัวอยู่บ้านดอกไม้ส่งจักกิโลค่ะ
ส่ง
ส่งทั่วไทยเอาเพิ่นว่า
ส่งฟรีได้ร้อยโล
ส่งฟรีได้ร้อยโลแต่ว่าเกินนั้นคุยกัน
ครับ แมนนั่นคุยกัน
ค่ะประกันตำหนิสากลหอยละวานะคะ เรามีแต่งัวงามๆหรอค่ะเราส่งทั่วไปอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> หอยปีนะคะ มื้อนี้เอามาจากโตลืมถามตัวละ
ตัวเดียวครับ
อ๋อเอามาแข็งๆเลยตัวนี้
ไม่ได้เลยมาตัวเดียวหาของก็ได้ของงามก็อึดแล้วครับ
อ๋อมันอึดแล้วเนาะ
ของสวยๆอึดครับ
อืม หายากแล้วเนาะค่ะ
มาตัวเดียวแมนหายากแล้วครับผม
แต่ว่าคันคือหนูตามหนูฟังเบิ่งอยู่นี่คันสมมุติว่างามซะแท้ก็ยังไปปล่อยได้อยู่เนาะ
แมนครับก็พ่อขายได้อยู่ดิ
อืม
ก้อนผมก็ขายไปสองตัวอยู่
อืมค่ะ
ตัวละหาหมื่นกว่า
ค่ะ
หาหมื่นกว่าถอยหกหมื่นก็ขาว
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของงามก็ยังขายได้ดีอยู่หรอกครับแต่ว่าสิบ่ราคาแข็งอยู่ตะกี้ครับ
อ๋อ มันหั้งบ่แข็งเท่าแต่กี้เนาะค่ะ
แมนครับผมว่าของสวยงามขายได้ดีก็คุยางอยู่
อืม
แต่ว่าอาจราคาสิบ่ปานใด
บ่แข็งส่ำสองปีสามปีให้หลังน่ะเนาะ
ครับมันสิบ่ ถึงราคาปานนั้น
อืมค่ะ
อยู่กับความเป็นจริงอยู่สมน้ำสมเนื้อกันล่ะ
ค่ะ
ผมว่าอยู่กับความเป็นจริงอยู่
อื ก็ว่าไปตามตามสภาพตามความสวยงามของของแต่ละอันนี้เนาะค่ะตามสภาพเฮานะคะ
แม่นครับตามเศรษฐกิจตามสภาพเฮาที่แหละครับ
ขอบคุณฮ้อยปีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ ไปต่อนะคะ อืม นายฮ้อยสวยนะคะนายฮ้อยก็สวยปานนี้ ฝุ่นนะบ่แม่นหยังเดะลืมแมสค่ะมื้อนี้ฝุ่นหลายกันเนาะ ฝุ่นเยอะมาก แมสก็ลืมบัดนี้ ปิดหน้าก่อน ป๊าด งัวก็หลายนะคะ โอ๊ยตายๆ โอ๊ยเขาดูเบิ่งเบิ่งงัวเขาตัวนี้ โอ๊ย อันนี้ยัดเต็มรถนี่ อือเดี๋ยวถามพ่อเลา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เราซื้อสามพันห้าต้องไปตั้งห้าพัน
ป๊าด
ตั้งสามพันห้า
ได้จักโตแล้วพ่อ
คิดอยู่
ได้ได้เอามาซื้อแม่นบ่นี่พ่อ โอ้ไปเอาไปอำเภอใดคะพ่อคะ
อำเภอพุ่นละอำเภอจตุพุ่นละ
อ๋อ
จตุครับ
อ๋อ
จะเดินมาพ่อเนาะเครียดดิ
โอ๊ยเครียดบ่
จ้าง
พี่ พี่ พี่ก็ได้สนะพี่
พี่เนี่ยพี่เนี่ยตายคือ
เอิ้นพ่อเครียดเด้เลาว่า ป๊าด
คนทางจตุนี่อายุหกสิบกำลังเป็นบ่าวครับ
โอ้แม่นบ่ค่ะ <laughs> นกกระยามดิ <laughs>
โอ้ย บ่ทันได้เมียจะคนนอนอยู่นี่เนาะ
โอ้ อา
อันนี้หกสิบอันนี้ห้าสิบหกอยู่บ่ทันได้เมียคนนี้
<laughs>
มาเอิ้นพ่อจังได้โอ้ตาย
โอ๊ยตาย <laughs> โอ๊ย
ตกใจเสียบัด
ขอขอโทษทันบ่นี่ <laughs> โอ๊ยดูเต็มรถอะค่ะ เอาโอ้เน้นงัวหยังค่ะ เน้นงัวเน้นงัวเนื้ออ่างัวแม่งัวผู้ก็บ่ว่า อ๋อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อืมได้เต็มรถแล้วค่ะมื้อนี้
คันบ่มีก็สิไปแล้วหมูเนี่ย
ไปต่อบัดนี้โอ๊ยคือหลายแท้ หนูลืมแมสบัดทีนี้ฝุ่นหลายเนาะ โอ้ๆๆๆพู้นทางพู้น โอ้เบิ่งเบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งบรรยากาศ <laughs> เบิ่งบรรยากาศป๊าดมื้อนี้ ออนซอนเลยค่ะ ตอนนี้นี่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ เกือบแปดโมงแล้วนะคะ เบิ่งงัวบัดนี้ เต็มล้นเลยค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่นอาจจะแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเนาะ อืม อ๋อ หนูเบิ่งหั้นหนูเห็นงัวผู้อยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะไปถ่ายงัวผู้ให้พี่ณรงค์เบิ่ง เดี๋ยวให้จบคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายงัวผู้ให้เบิ่งนะ อะ ไปไปไปต่อนี่ จัก อีกจักโตเราจั่งค่อยไปถ่ายงัวผู้อีกตัวหนึ่ง โอ๊ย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  โอ๊ย นายฮ้อยก็งามงามเดะ เจ้าเบิ่ง โอ้ย เบิ่งนะคะว่าสิถามตัวใดก่อนดี อืมตัวนั้นกับแม่ลูกเขายาวยาวเป็นตาย้านกะด้อกะเดื้อ เบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวถ่ายแพนให้เบิ่งบรรยากาศก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่งโอ้นั่นก็โทรเพิ่นก็คุยโทรศัพท์อยู่ ไปก็สิเคิกนะ โอ๊ยตัวนี้งัวอิหยังนี่ งัวกัดเด้เนาะจั่งซี้ ให้เดี๋ยวถามพ่อเลา งัวกัดแม่นบ่พ่อนี่ อ๋ออ๋อแสดงว่าเพิ่นขายแล้วเนาะนั่น อ๋ออยากรู้เดะว่าเพิ่นซื้อกันในราคาเท่าใด อืมอันนี้ซื้อเข้าฟาร์มเด้นี่ค่ะเพิ่นว่านี่คันสัญลักษณ์เหลืองๆนี่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อเข้าฟาร์มพะนะ เพิ่นเพิ่นคุยกันอยู่ ฮ้อยอั่น ฮ้อยม่วนนะคะ เพิ่นคุยเพิ่นคุยราคาเอิ้นคุยกันอยู่ อันนั้นสิเอาในถามตัวนี้ก็ได้ถามตัวใดดี คือหลายคักแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่สิมาสิมาถามผู้นี้ก็ได้นี่ถามไทบ้านเรานี่ผู้พี่ผู้นี้พี่สวัสดีค่ะ พี่เปิดไว้เท่าใดเนาะค่ะนี่ สามสิบห้าแม่ลูกบ่คะ อืม สามสิบห้าแม่ลูกค่ะนี่ ลูกสาวป้าลูกสาว ลูกลูกสาวเพิ่นนั่นผสมอิหยังไว้เนี่ยค่ะนั่น อ๋อลูกบ่มีพ่อ <laughs> ลูกข้างบ้านนะคะอ๋อลูกที่เท่าใดแล้วคะงัวแม่นี่ ลูกที่สองนะคะ อืมเบิ่งลูกงามๆค่ะน่าจะเป็นอ่าลูกอั่นหลอดอยู่ดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่รู้เนาะ พี่ฝากเบอร์โทรได้บ่ค่ะ
แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์ค่ะ
เก้าสี่สี่
หนึ่งเก้าสี่สี่พี่หยังเนาะจ้า
ยุพาจ้ะ
พี่หยังก่อคะ
พี่ยุพา
พี่ยุพางัวอยู่ไสเนาะจ้า
ยโสจ้ะ
งัวอยู่ยโสส่งจักกิโลนี่ค่ะพี่ส่งบ่
ก็แล้วแต่สิคุยกันได้ค่ะ
อ๋อการส่งการหาจั่งค่อยว่ากันเนาะค่ะอ่าโทรมาก่อนนะคะผู้ใดสนอกสนใจสามสิบห้าแม่ลูกเนาะค่ะพี่ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่ยุพานะคะผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาพี่ยุพาได้ค่ะเดี๋ยวงัวตัวนี้คือเขาเป็นจั่งซี้
หลายปานใดลูกแม่ลูก
อืมเบิ่งเบิ่งงัวตัวนี้เขาคือเป็นจั่งซี้ เพิ่นคุยกันอยู่นะคะเดี๋ยวซูมซูม นายฮ้อยซื้องัวก็สวยสวย หันหลังใส่กล้องแบบ แม่ฮู้เลากำลังคุยอยู่นะคะ อืมกำลังคุยน่าจะเป็นงัวแม่ฮู้นะตัวนี้เนี่ยค่ะงัวกัดงัวเล่โซนนี้จะเป็นของแม่ฮู้เนาะ ตรง นี่ค่ะ นี่ค่ะเบิ่ง นี่ก็งัวขาวค่ะโซนนี้งัวขาว เบิ่งงัวยังล้นตลาดอยู่เลยค่ะ หลายค่ะ ค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปนะคะ คลิปนี้ จังหวัดสิท้าย เบิ่งค่ะ เบิ่งยังหล่นอยู่เลยนะ งัวหลายอีหลีค่ะมื้อนี้ คนก็หลายงัวก็หลาย ค่ะ